ดังนี้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า ชอบตัวไหนกันบ้างน้องก็จะเอามาจากชุดเดิมๆที่มีอยู่นะคะ อืมทำให้มันเหลือน้อยตัวลงเนาะน้องก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะพี่ๆว่ารัฐบาลไทยเขาจะออกตัวไหนนะคะ งวดนี้นะคะก็วันที่หนึ่งมิถุนาเขาก็จะเป็นสลากสัญจรน่าจะออกที่ชัยนาทนะคะพี่ๆ ตัวเลขสลากสัญจรมันค่อนข้างจะ ออกแปลกๆเพี้ยนๆเหมือนกันนะคะน้องว่ามันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ยังไงแล้วแต่น้องก็ไม่ได้มีสูตรใดๆนะคะพี่ๆก็คัดตัวเลขที่คิดว่าน้องชอบส่วนตัวนะคะก็จับคู่กันดูนะคะว่าพี่ๆจะชอบกันบ้างไหมเอ่ยยังไงน้องก็ขอให้พี่ๆทุกคนสอบผ่านปังๆในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆเอาไว้เจอกันในคลิป ชุดโค้งสุดท้ายนะคะเป็น